อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้นะครับ นี่นี่นี่เขาบอกว่ามีเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะครับ
อยากเล่น
อันนี้ไม่ได้เล่นเนาะ แต่เราจะมาเล่นอันนี้นะครับ
老师，你的意思是说，
เราอาจจะเบาเสียงเพลงก่อนก็ได้นะครับ
为了去寻找童年的记忆？
คือผมจะเบาเสียงเพลง
ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงเพลง
我的问题是想
นอกจากมันจะเป็นกฎไหม
但是像我
อ่านี่นะครับ เราจะ งั้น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 ไปนะครับ แล้วเราก็ไปหาที่ซื้อบ้านกันนะครับ มาครับจ้า เพลงใหม่ใน TikTok นะครับ นี่นะครับ รู้ไหมว่าผมจะซื้ออะไรดี
他不说话的时候，
เอาอันไหนดี
我总是能听到
ผมจะเอาอัน
我那间一个小女孩的声音。
บ้านหลังนี้เลย บอกว่าสวยมาก น่ารักด้วย มิสเตอร์เอกคู เราจะล็อกบ้านกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คนเข้ามานะ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ พวกผู้หญิงนะครับ พอด้านหลังนะครับ ดูสวยเลยนะคะ เดี๋ยวผมจะทำชูชิให้แล้วกัน เป็นชูชิไข่หวาน ผมขออนุญาตขยับรอดู นะคะ อ่ะ งั้มอร่อยมากเลย งั้นเราไปดูห้องนอนกันดีกว่านะครับ
อีกหนึ่งนาที
我小时候那张抱着皮球的照片在哪呀？
อ่ะ นี่นะครับ คือส่วนห้องนอนนะครับ และนี่ก็คือส่วนห้องน้ำ เลย พาผสม มาด้วย
照片在做什么？
จะพาผสมพาไปออกไปเที่ยว ผสมกับไปเที่ยว
ให้เวลาอีกหนึ่งนาที
นี่นะครับ เราจะนั่งยันแง